พยายามดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนโดยโปร่งใสโดยตลอดนะครับ เราก็ได้ให้โอกาสทีมทีมเดิมนะครับ ก็คือทีม mukdahan เอฟ ซี เนี่ย นำทำแผนการจัดเตรียมทีม แผนการแข่งขัน แผนการรณรงค์หาทุน แผนการหาสมาชิกทุกอย่างเนี่ยนำเสนอเรา โดยจัดประชุมที่ศาลากลางจังหวัดนะครับจัดประชุมคณะกรรมการสมาคมกีฬาจังหวัด เชิญเข้ามาเชิญเขาก่อนด้วย ให้เข้ามาชี้แจงให้เข้ามานำเสนอ เพราะก็อย่างที่ท่านวิมลพูดถึงนะฮะว่าเราเราอยู่ท้ายตาราง เราก็อยากจะรู้ความชัดเจนว่าเขาจะทำยังไงที่จะให้เราขึ้นมาอยู่ในกลางๆบ้างเพราะเราพูดตรงๆว่าเรา คนมุกดาหารเราก็อยากเห็นทีมมุกดาหารเราประสบความสำเร็จ เราก็พยายามเข้าไปเชียร์ทางจังหวัดก็พยายามทำหลายๆอย่างนะครับอดีตปลัดจังหวัดทุ่มเททำทุกอย่างทำให้เพื่อที่จะหาทางสนับสนุน ก็มาคุยกันในที่ประชุมที่จังหวัดเนี่ยฮะ แล้วก็เราก็ขอร้องกันอย่างนี้เป็นมติของที่ประชุมไม่ใช่มติของผมไม่ใช่ความเห็นของผมคนเดียวแต่มติที่ประชุมขอให้ส่งแผน เขาก็รับปากว่าจะส่งแผนดำเนินการทุกอย่าง เราก็ได้เปิดโอกาสให้ทางทีมอีกทีมหนึ่งก็คือทีมมุกดาหารซิตี้เข้ามาเสนอแผนเหมือนกันก็เท่าๆทัดเทียมกันทุกอย่าง ถึงเวลาเนี่ยส่งมาทีมเดียว นะครับ เราก็ติดตามถามไปก็บอกว่าไม่พร้อมติดต่อไม่ได้อะไรต่างๆเราก็เลยตัดสินใจเลือกเอาทีมที่เราเห็นว่ามีความพร้อมมีการจัดเตรียมแผนที่ชัดเจน มีการจะนำเสนอมานำเสนอทุกครั้งเราแจ้งไปก็มานำเสนอติดต่อได้อะไรได้ชัดเจนเราก็เลือกมุกดาหารซิตี้ส่งไปนะฮะ แต่ปรากฏว่าวันนี้เริ่มมีข่าวเริ่มมีการติดต่อมาที่ผมหลายครั้งว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมบ้าง เขาถูกใส่ร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งผมว่าขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นิดเดียวนะในส่วนที่ผมเป็นประธานในการประชุมทุกครั้งผมทั้งได้พูดถึงเรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ย ก็คือเราได้ให้ความเป็นธรรมกับทีม มุกดาหาร เอฟ ซี อย่างอย่างชัดเจนโดยตลอดเปิดโอกาสให้ แต่เมื่อเขาไม่พร้อมเขาไม่ได้ส่งเอกสาร ไม่ได้มาปรากฏตัวไม่รับการติดต่อติดต่อยังไงก็ไม่ได้เนี่ยเราก็จำเป็นต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าเพื่อเพื่อจังหวัดนะครับ และการตัดสินใจทั้งหมดของจังหวัดของทางสมาคมกีฬาก็ได้หารือร่วมกันอย่างโปร่งใส ไม่ได้ขออนุญาตเรียนฝากไว้ตรงนี้ก่อนที่จะก่อนที่จะหารือต่อไปนะครับเพื่อจะได้ชัดเจนว่าเราไม่ได้มีนอกมีในอะไรกับใครและก็ไม่ได้มีอคติอะไรกับใครทั้งสิ้นเราก็เปิดโอกาสให้เขาได้มาชี้แจงได้มาทำอกทำแผนทำอะไรต่างเสนอโดยตลอด แต่เมื่อเมื่อไม่พร้อมเราก็จำเป็นจะต้องเลือก สิ่งที่ดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงทำความเข้าใจรวมถึงชี้แจงผ่านสื่อไปด้วยถ้าเผื่อสื่อจะ บอกไปถึงทีมเก่าด้วยก็ยินดีนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่สบายใจแล้วผมก็ไม่ชอบอะประเภทที่ คือเปิดโอกาสให้ขึ้นเวทีไม่ขึ้นเวทีพอลงเวทีมาแล้วก็ไปพูดอีกอย่างหนึ่งผมว่ามันก็ไม่แฟร์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตถือว่าชี้แจงทำความเข้าใจร่วมกันวันนี้แล้วก็คงคงจบกันผมก็คงจะไม่ต้องรับการชี้แจงเรื่องต่างจากที่ไหนอีกนะฮะวันนี้เรามาเดินหน้าช่วยกันสร้างมุกดาหารซิตี้ของเราให้ยิ่งใหญ่ต่อไปดีกว่า แล้วก็ วันนี้ขออนุญาต นิดหนึ่งเนื่องจากมีทางนครพนม อะไรนะนครพนมทาวน์เหรอ นครพนม เอฟ ซี เหรอ นะ มีนครพนม เอฟ ซี กับอำนาจเจริญทาวน์มาด้วยเนี่ย ถามจริงจะสู้มุกดาหารได้เหรอ เพราะนครพนม เอฟ ซี นี่ก็แค่แค่แฟนคลับธรรมดา มุกดาหารเอ้ยอำนาจเจริญก็แค่เมืองแค่ town เล็กๆเราเป็น city นะเราใหญ่กว่านะ ก็ ก็ถือว่าวันนี้นะครับถือว่าผมว่าเป็นมิติใหม่นะเราได้รับความกรุณาจากทางสมาคมลงมาพบปะมาชี้แจงเราแล้วก็ ผมก็อยากจะเห็นการทำงานร่วมกันรวมทั้งอยากจะเป็นเครือข่ายร่วมกันตรงนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วน่าจะมีสกลมาอีกสักจังหวัดด้วยซ้ำไปเพราะอยู่ในกลุ่มสนุกด้วยกันจะได้มาคุยด้วยกัน เพราะจริงๆเราอยู่ในกลุ่มจังหวัดกลุ่มสนุกวันนี้มาช่วยกันทำให้สนุกดีกว่าทำกีฬาให้สนุกทำฟุตบอลให้สนุกนะครับ ก็หวังใจว่าเราทั้งอำนาจเจริญมุกดาหารและนครพนมควรจะเป็นเครือข่าย แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมได้หารือกับท่านประธานสโมสรแล้วเห็นตรงกันกับทางสมาคมกับทางคณะกรรมการสมาคมและคณะกรรมการสโมสรว่าเดี๋ยวเราจะพยายามเชื่อมความสัมพันธ์ไปอยู่ไปสู่สวรรณเขต
ภาพของ วี ซี ดี โดยท่านประธานสโมสรจะกล่าวเพิ่มเติมในภายหลังครับ ขออนุญาตเรียนเชิญรับชมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่สโมสรมุกดาหารซิตี้
มันเรนหรือมันแรด
และนาครา นาคราชสยอง
ฮะ
สโมสรมุกดาหารซิตี้ได้ยื่นความประสงค์พร้อมแผนงานและโครงการ เข้ารับการคัดเลือกเป็นทีมประชาชนในจังหวัดมุกดาหารเกิดความภาคภูมิใจในการมีทีมฟุตบอลอาชีพของจังหวัดอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของประเทศไทย ซึ่งจะก่อให้เกิดแรงผลักดัน นักกีฬาฟุตบอลรุ่นใหม่ ได้มองเห็นการเล่นกีฬาฟุตบอล สามารถเป็นอาชีพที่ดีอีกอาชีพหนึ่งได้ และยังเป็นการสร้างชื่อเสียงแก่ตนเองและบ้านเกิด สอง สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธา โดยการทำผลงานการแข่งขันให้อยู่ในลำดับที่ดี และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับท้องถิ่นนิยม ส่วนแผนงานการเตรียมทีม ทางสโมสรมุกดาหารซิตี้ได้ทำการเปิดรับสมัครคัดเลือกนักกีฬาฟุตบอลที่มีความสนใจรับการคัดเลือกเพื่อร่วมกีฬาจำนวนสองรอบ รอบแรก มีนักกีฬาที่ลงทะเบียนเข้ารับการคัดเลือกทั้งในจังหวัด ต่างจังหวัด และนักฟุตบอลจากต่างประเทศจำนวนทั้งหมด ห้าสิบสาม คน ซึ่งมีผู้ผ่านการคัดเลือกจำนวนทั้งหมด สามสิบสาม คน ส่วนรอบที่สอง มีนักกีฬาผู้ผ่านการคัดเลือกรอบแรกจำนวน สามสิบสาม คน และที่มาเข้ารับการคัดเลือกเพิ่มขึ้นอีกจำนวน สิบเจ็ด คน รวมทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ คน สโมสรมุกดาหารซิตี้ได้พิจารณาคัดเลือกไว้ทั้งสิ้นจำนวน สามสิบ คน ประกอบด้วย นักกีฬาในท้องถิ่นจังหวัดมุกดาหารจำนวน สิบสาม คน นักกีฬาจากต่างจังหวัดจำนวนทั้งหมด สิบสาม คน และนักกีฬาจากต่างประเทศจำนวน สี่ คน รวมทั้งหมดจำนวน สามสิบ คน ขณะทำการคัดเลือก ทางสโมสรมุกดาหารซิตี้ได้จัดอาหารพร้อมน้ำดื่ม เลี้ยงแก่นักกีฬาตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยนักกีฬาเริ่มทำการฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา เพื่อเพิ่มสมรรถนะขีดความสามารถและความพร้อมที่จะลงทำการแข่งขัน ให้ทันตามที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนด นอกจากนี้สโมสรมุกดาหารซิตี้มีแผนงานการนำนัก
ขออนุญาตท่านประธานสโมสร ท่านพลตำรวจตรีพิสันอาวิกรวรเทพนิตินันท์ครับ เป็นผู้คอมเมนต์ในลำดับต่อไปครับ ขอบคุณครับ
คนมุกดาหาร แต่เมื่อผมมารับราชการที่นี่ ผมถือว่าผมเป็นคนมุกดาหาร เราต้องสร้างมุกดาหารให้มีเอกภาพ ดังนั้นเพื่อเป็นการไม่ประมาท ผมให้ผู้จดทะเบียนนิติบุคคลของมุกดาหารซิตี้นั้นจัดทำแผนอย่างน้อยสามแผน แผนแรกคือแผนคน ตามด้วยแผนงานและแผนเงินให้ชัดเจน ทีมมุกดาหารซิตี้จะต้องเป็นทีมของคนมุกดาหาร ไม่ใช่ทีมของใครคนใดคนหนึ่ง